กระปุกด้วยนะ
ย
เออ ไอ้เหี้ย
มันคืออะไร
นี่ไฟสีฟ้าว่ะโอ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เพื่อนรถไฟสีเขียว
เบี่ยงประเบี่ยงประ
แอฟริกา
หน้าคนนี้อันนี้คืออยู่ที่ไหนเนี่ย
เหมือนจะ
อ้าว
I wonder which house
ไม่รู้อ่ะ
I check nothing but I see it.
ฉันกังวลเลยว่าโค้ดอยู่บ้านหลังไหน
อ่า
รหัสเฮ้ยบ้านอ่ะ
ใช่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 เนี่ยกูมาอีกหลังหนึ่งอะเพียงอยู่ไหน
เราอยู่จีนเปล่า
กูอยู่หลังละกูเข้ามาแล้ว
โอเค
อ่ะ am I dreaming
อะไร
ว้าย
เอ้ย
อะไรอะไร
อะไร
พี่ยาขอร้องพี่ขอร้องกูกลัวกู
อะไร อุ้ย
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ยกูเข้าแล้ว
ไอ้เพียงโดน
กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วโอ้
พี่ กูกลัวเฮียอย่ามากลัวนี่
ไอ้เหี้ย
เฮีย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกลัว ไม่ไหวแล้ว
เอ้าแล้ว
ตายแล้ว
คือแล้ว
บ้านที่มันเรืองแสง
เฮียทิ้งกูไปด้วยกูไปด้วยกูกลัวกูกลัว
บ้านนี้มีป่าวะ
แล้วไอเพียงมึงเจอรหัสตรงไหนอะ
ยังไม่เจอแค่บอกเฉยๆเอาที่ไปอ่านอ่ะมันขึ้นอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคตอนนี้มันก็เหลืออีกสองหลังเอ้ยสามหลังดิ
ว้ายเหี้ยแม่งไอ้สวย
<laughs> อะไร
โอ้เจ็บคอว่ะ
อะไร
พี่อยู่ไหนพี่
พี่ไปแล้วลาก่อน
พี่อย่าทิ้งผมพี่
พูด bad word
ไปแล้วไปอยู่แล้วลาก่อนทุกคน
ไป
มันนี่มี energy เหรอ
ฉันเผลอพูด
ไม่มีอะไรนะ
bad word แอม
เป็นแบบเหมือน หมู่บ้านร้างเลยอะแต่สวยดีนะ
อืม
กู
อุ้ย
บ้านนี้ไม่มีรหัสอะ
บ้านเยอะจัดเลยแต่เหมือนไม่มีใคร
ต้องสุ่มบ้านมั้ง
เสียงอะไรเสียงอะไรพี่
อะไร อะไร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  ไอ้เหี้ย
พี่ขาไปดูดิไอพี่ขาไปดูดิ
ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย ไป
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วกูเอา ESC บัง
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกันเจอบ้านหลังนึง
พี่กูกลัวพี่กูอยู่บ้าน
เออ
ไม่กูกลัว กูตกใจใครไม่รู้ไม่โผล่มา
ไอ้เหี้ย
พี่กูตกใจพี่แม่งไม่เข้ามาพอดี
กูโดนผีเกียร์เอา มันวิ่งเร็วกว่ามันเป็นนักมาราธอนอ่ะกูโดนเกียน
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เคยมันเอาพี่เพียงอยู่มาเอาพี่เพียงอยู่รีบไปรีบไปพี่ขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
กูเจอพี่เพียงพี่เพียงพี่เพียง
ย ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
เฮ้ย
Where am I
Where am I ฉันอยู่ไหน
พี่ทำไมต้องวิ่งมาเจอพี่เพียงด้วยวะ
สวยจัด
โคตร
ไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่เข้ามาแล้วพี่ไม่ไหวแล้วกลัวกลัวกลัว
เอ้ยแล้ว
โอ้เจ้าช่วย
ไม่ไหวจริงพี่
เพียงมึง
ไม่ไหวแล้วพี่กลัว
ฮะ โค้ดอะที่มึงเห็นอะอยู่ตรงไหน
มันอยู่ขอบอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มันเอ้ยนี่ไงใส่โค้ดตรงนี้
พี่กูขอร้องพี่กูขอร้อง
ตรงนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวตกใจกูกลัวตกใจเสียงเกมไอ้
ไม่ตรงนี้พ้นไหม
ป้าเพียง
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
โอเค
อะไรอ่ะ error
น่าเหรอเจ็บคอแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้
ไปแล้วกูไม่สนแล้ว
อ้าวอ้าวไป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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่หลังสุดกูอยู่หลังสุดกูอยู่หลังสุด
ไม่รู้ไม่สนแล้วไม่รู้ไม่สนแล้วไม่รู้ไม่สนแล้วโอ
ไอ้เหี้ยขี่มึงเลยจังวะ
้ กูนี่แหละเด็กแมนยู วิ่งเร็วทุกคน
แหว
กูไม่อยากมองหลังกูขอร้องขอร้องขอร้อง
อุ้ยเร็วมากมันเร็วมากมันเร็วมาก
ใช่เหรอ
กูก็เลยเหมือนกันไอ้แม่งใส่กูไอ้แม่งใส่กู
แหวนแหวน
ไม่กูมองไม่เห็น
พี่ผมไม่กล้าหันหลัง
หลบ
Stop building make you stop stop
เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
หยุดจะคิดนะหยุดหยุดหยุด
โคตรกลัวเลยเฮีย
ออกไป10 เฉียก
ไม่กูต่อให้กูต่อให้พวกมึงวิ่งนำกูไปก่อนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว
โอ้พระ
แต่กู
ไม่ผมไม่คิดว่ามันจะให้วิ่งไอ้เหี้ยกูกำลังฉีดคออยู่เลย
เจ้าขาของฉัน
ฮะ
เอ้ยแม่งมองหน้าไอ้เหี้ย
ฉันต้องการพักผ่อน
มันมองหน้ามันมองหน้ามันมองหน้า
โอ้ย มองอะไรวะ
พี่กูยิ่งกลัวอยู่พี่
เรื่องเหรอ
อุ้ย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 
อะไร พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอาจารย์จี
ไอ้ละ
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ละ โอ้โห
ทำไงดีอะ
เราต้องไปไงอ่ะเอ้ยมันมีรูใช่ปะ
ไม่แล้วมันวิ่งมาได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้ว
มันไม่ให้วิ่งอ่ะ
อ๋อ
ตรงไหนกูจะปอดวะเนี่ย
อ๋อมันไม่เข้ารู้
เฮ้ยมีรู
อ๋อมันแปลว่าอะไรอ่ะโอ้โห
ตุน
ปล่อยฉันไป
เขียนว่าอะไรอ่ะ
Let me go
Let me go I won't let you go
เฮ้ย เอ้ยมันมามันมา
พี่กูกลัวกูเฮียตัว
ไอ
มันอยู่ไหน
ด้านหลังพี่ด้านหลังด้านหลัง
สวย
ทันปะ
ได้อยู่
โอเคโอเค
ขอแค่ไม่หันมา
โอเคมันยังไม่หันมามันยังไม่
กลัวกลัวกลัว
เพียง
พีค
เพียง
ไปแล้วกูไม่รอแล้ว
เบรกเบรก
<laughs> กูกลัว
ไปแล้วดอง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 
มันตามมามันตามมันตามมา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 แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หุยสวย
เต้อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูเลยจะออกไปแม่งผีแม่งวิ่งสวนพอดี
เฮ้ยเต้พี่ถึงแล้วอ่ะพี่ถึงทางออกแล้ว อ่ะ
เอาใครซวยอ่ะ
เฮ้ยสวยพี่สวยพี่โอ้ยไอ้เดอะแบกของกูมาแล้ว
เดี๋ยว
เมื่อกี้รอดแหละ
เรื่อย
รอดเพราะมีคนช่วยอ่ะ
โคตรเร็วอะ
เฮ้ยที่ไหนอ่ะ
โหอะไรวะเนี่ย
มันเหมือนเป็นพวก
หมุนวาล์ว
ถ้ำเลย
มันบอกให้หมุนวาล์ว6
มีให้วิ่งด้วย
ครั้งเพื่อเปิดทางออก
อ๋อ วาวนี่ปะ
แล้ว
เนี่ยวะ
โอ้ใหญ่ไป
ทำ
กูใครก็ได้
อะไร เฮ้ยกูเข้าได้กูเข้าได้กูเข้าได้
ไม่มีอะไร
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยเหี้ย
หนู
นี่ไงเข้ามาหมุนวาล์ว
เหี้ยเลย โอ้เฮลนะ
ใน นี้มีวาล์ว
six
ในนี้
อุ้ยเหี้ยตกใจ
seven
ในนี้มีผี
อะไรพี่อะไร
อะไร
มีทางลงด้วย
โอเคไป
โอ้ยมีทางขึ้นด้วย
six seven <laughs> มีทางขึ้นเลย
เฮ้ยมันอะไรแวบๆป่ะ มันอะไรแวบๆ
จริงปะเนี่ย
ตัวพี่ตัวอะไรตัวอะไรตัว
ตรงเนี้ย
ไหน
อะไร
เอามันเลอะโอ้ย
มันอะไรแวบๆตรงเนี้ย
ผีเพียง
นะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเหี้ยเลย หลอกกู
โอ้แล้ววาวเดียวมาหมุนกันกี่คนเนี่ย
พี่ก็กลัวทำไงได้อะ
ไอ้อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
ไม่อะไรอะ
มันเห็นอะไรบางอย่าง
อะไร
แต่
ไม่แต่กูไม่เห็นไง
ตาไม่ดีอะเมื่อกี้นะ
ไม่แต่กูไม่เห็นไง
นี่มาละ
ไม่เป็นไรหรอก กูไม่เห็น
เว้น เลยเป็นตัวเฉย
แค่กู
เอ้ยเหี้ย
ตัวใหญ่
ไอพี่กูตกใจหน้ามึง
หน้าตัวเองกูไม่เห็นอ่ะ
พี่กูได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้
<laughs>
พี่กูได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้จริงๆชัดมาก
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่มี
ไม่ได้ยินอะไร
หลอนแล้ว
กูไม่ได้ยินอะไรเลยกูพูดจริงแหละ
คิดไปเองเปล่า
กูกล้าสาบานเลยนะ นะทุกคนนะ
มึงก็พูดดีมึงก็สาบานดี
กูไม่ไหวกูไม่ไหวเฮ้ยขนลุกไอ้สัตว์กูอยู่แล้วคนเดียวด้วย
เรามาตรงเนี้ย
นี่มาแล้วเหรอ เออว่ะประตูนะ มันไม่มีวาให้เปิดเหรอ
ไม่
โอเคงั้น
ไม่
อันนี้คือครบยังวะ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว เดี๋ยวหากัน
ไม่
ใช่นี่แหละเนี่ย
จะ เออน่าจะเออเหมือนจะใช่
เข้าไปไงอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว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 
หมดยัง
เอียด
อ่ะ
เอียดเอียด
อ๋อ
อ้าวก็
เออ
ครบแล้วเว้ย
ไม่รู้กูไปแล้วกูไม่สนแล้ว
อุ้ย คืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นอียิปต์มันใหญ่ๆ
อะไรกันลงไปไม่อยู่แล้ว
เข้าไปด้วยเข้าด้วย
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
กูรีบเข้าหนีดีกว่าเหี้ยไม่อยากอยู่โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แล้ว
<laughs> อ๋อไอ้ทางนี้นี่ว่างั้นเข้าเลยนะ
เชี่ย
ไปดิไป
อิตากากิมา
หาเลยนะ
แต่ละกี่เมส
จะทานนะครับ
มันคงยังไม่จบแค่นี้หรอกนะจะมีอีก ได้อยู่
โห
มันจะจบแบบพี่
มีตัววิ่งเนี่ย
เอ้ย กระดาษคืออะไร
รถ
รถจะชนกู
เตเต้
โอ้ ยรถเป็นเฟรมเลย
มันบอกว่าวิ่งเหรอวิ่งหาประตูเหรอ
รถ
ใช่ปะ
ต้องหลบรถเว้ย
เป็นเฟรมเลย
กูเสียนพี่กูขอ
มา
อันนี้กูไหวอันนี้กูไหว
อ๋อเนี่ยประตูอ่ะพี่เจอประตูแล้วพี่ลองเข้านะ
ซีแซกซีแซก
อันนี้ล็อก
โอ้
อ๋อประตูอยู่อ๋อประตูอยู่ข้างๆทุกคน
โอ้
เข้าได้ปะเข้าได้ปะ
เข้าได้หนึ่งเข้าได้หนึ่งเปิดได้หนึ่ง
เข้าได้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 
เอาเหี้ยเข้าได้หมดทุกอันเลยสัตว์แล้วกูวิ่งมาอย่างไกล
เอาทางนี้ไม่ใช่เอาไว้นั่นใช่ป่ะเอาไว้แอบไปเฉยป่ะหลบไปเฉยป่ะ
อ๋อ น่าใช่
แสดงว่าต้องมีตัวอะไร
ขอรถหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
พี่กูไม่กล้าเข้าประตูเนี้ย
ไหนๆมาเดี๋ยวพี่มาช่วย
เข้าเลย
ทำไมวะ โอ้โห
มันคืออะไร
มัน
อ๋อ
ไม่มีไร มันไม่มีไรหรอกไม่มีไร มันไม่มีไรหรอกมันก็แค่
มันมีเสียงอะไรด้วย
<coughs> มันก็แค่
กดล็อกได้ปะ
สติกเกอร์
พี่ไม่พูดอะไรนะเมื่อกี้อะไรจอจาอะไรนะ
อุ้ย เมื่อกี้บอกว่าร้องเพลงปลื้อปลื้อปะตะปิมมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่ติด
ปรึปรึปัทพิมพ์ชาลาลาชาลาลา
ตาลาเลโลตาลาลาปื้อปื้อปาตาปิมตาลาเลโลตาลาลา
เสียง AI อ่ะ มันไม่เป็นไร
คาปูชิโน่ไม่วะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์
ไอเพียงโดน
โอ้โห
ไอเพียงไปเปิดห้องนั้นอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เอ้ยอันนี้ไฟสีฟ้าว่ะโอ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอันนู้นไฟสีเขียวฝั่งนู้นอะไรเมฆ
<laughs> ตัวเหี้ยเนี่ย
ที่ทำไมห้องเป็นงั้นอะ
โอ้
ไอเพียงตายแล้วไอเพียงตายแล้ว
ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครเป็นไรเพียงเป็นอะไร
เพียงโดนอีกแล้ว
สีเขียวนี่ใช่ทางออกปะ
โอ้
โอ้
กูรอดกูรอดพี่กูรอดไอ้ที่กูรอดได้ไงวะเมื่อกี้
เฮ้ยทางออกนี่ไง ออกได้แล้วเนี่ย งั้นไปนะ
เดี๋ยวเพิ่งรอด้วย
ไปไปไป
อ้าว
โอ้โหไม่รอเลย
ขอโทษ
สวย
เอ้ย
เราเกี่ยวชนอยู่ได้
<laughs>
ฮะ
คอมพีทแล้ว
To be continue
ฮะ
แล้วเราจะไป
เออโอเค
ยังไม่จบเหรอ
แย่จังมีแต่คนไม่
Thank you for playing ฮะ
จบแล้ว
ต้องบอก Thank you for playing นะ
อะไร
จบแล้วจบ แล้ว
This game will be กูยังมีอีกกูมีหลอก จบแล้วจริงเหรอ
มันง่ายเกินไปเปล่า
เย้จบแล้วเย้
มันยังไม่จบ